จริงครับผม อ่ะ เห็นว่า P S L drop diss track ใช่ไหมอ่ะ เราฟังก่อนเลย P S L P S L ยัง J เกมยังไม่ไม่น่าได้เกมอะเมื่อกี้ P S L drop diss track drop ที่ไหนอะโอ้ย นี่ไงมาแล้ว ผมเอง Shawtyrokk Remix โอ้ยโห ใช่เหรอ ถ้าผม ถ้าโดนผม ผมว่าเจหลับ ถ้าโดนผมว่าเจหลับ โอเค เราไปดู อ่า reaction เลยดีกว่าป่ะ Shawtyrokk โอ้โห พี่แก diss บนดีด S K S Style Shawtyrokk Remix Diss Track อ่ะ ขอเปิดเสียงอ่ะ โอเค ทุกคน โอเคนะ ชุนเวนด้วย โอเคครับผม จัดไป
Whoa, peace out.
เฮ้ย
Yeah, yeah, remix. I'm real N G shit man. ไอ้เหี้ยนั่นแม่งบอกจะเหยียบกู
บอยมันออก
มึงไม่คิดอาจจะโดนฉกถ้าเหยียบงูไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงเพี้ยนเพราะยาที่แดก ดูลูกตาของมึงที่แหวก มึงเพี้ยนเพราะยาที่แดก
ย่อ
ดูลูกตาของมึงที่แหก เห็นมึงเป็นคนที่แอบใครก็บอกมึงเป็นคนที่แสบ
ย่อ
แต่ถ้าเกิดว่ามึงเป็น Rat N G U คงเป็นคนที่แดกมึงบอกจะเหยียบกู
เฮ้ย
มึงคงโดนฉกถ้าเหยียบงู
ฟังแล้วครับผม
มึงบอกมึงเกลียดกู แต่กูไม่เห็นมาเฉียดกูมึงเอายอดมาเหยียดกู
เฮ้ย
บอกคนฟังไม่เฉียดกู มึงบอกมึงเปลี่ยนกู คิดใจใครก็เปลี่ยนครู
จี จี เคว่ะ
เด็กเขาอยู่กับมันรอ อยู่ห้องน้ำแม่งกำกระดออยู่ดี
โอ้โหเดคออยู่กำกำมารออยู่ห้องน้ำแม่งกำกระดอ โอ้โห ไอ้เหี้ย fact นะนี่ fact นะทุกคน
ก็เปลี่ยนครู เด็กเขาอยู่กับมันรอ อยู่ห้องน้ำแม่งกำกระดอ
ย่อ
อยู่ดีๆก็อยากมีวอ อยู่เฉยๆแต่ไม่อยากจะพอเด็กเขาอยู่กับมันรอ
ย่
อยู่ห้องน้ำแม่งกำกระดออยู่ดีๆก็อยากมีวอ
อย่อ โอ้โห
อยู่เฉยๆแต่ไม่อยากจะพอ ให้มึงน่ะเก็บเอาไปคิด ว่ามันไม่แปลกที่กู switch ตอนแรกกูก็ไม่คิดที่จะ
ย่อ
diss กูไม่เก็บเพราะเคยเห็นมึงเป็นมิตรมึงไปอยู่กับใครมึงก็
ย่อ
snitch
โอ้โห
เอาไปโมกับแฟนคลับว่ามึง rich A G U กูแม่งเผ็ดมันก็พริก
โอ้ย
มึงแม่งไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ big
เฮ้ย
I'm caught up to the god N G U we love Young rat he tryna get paid Young J switch up they off
โอ้ โห
N G U come a long way กูไม่มีทางจะ flop กูก็โดดเหมือน frog แต่มึงยังเห่าเหมือน dog
โอ้ย
มึงเพี้ยนเพราะยาที่แดกดูลูก
กูกระโดดเหมือน frog วิเฮียกูกระโดดเหมือนกบ แต่มึงยังเห่าเหมือนหมา โอ้โห กูกระโดดเหมือน กูกระโดดเหมือน frog แต่มึงยังเห่าเหมือนเหมือน dog โอ้โหไอ้เหี้ย พี เอส แอล เอาว่ะ
กูไม่มีทางจะ flop กูก็โดดเหมือน frog แต่มึงยังเห่าเหมือน dog มึงเพี้ยนเพราะยาที่แดก
เห่าเหมือน frog โอ้
ดูลูกตาของมึงที่แหวกมึงเพี้ยนเพราะยาที่แดกดูลูกตาของมึงที่แหกเห็นมึงเป็นคนที่แอบใครก็บอกมึงเป็นคนที่แสบ
ย่อ ดูลูกตาของมึงที่แหวก ย่อ
แต่ถ้าเกิดว่ามึงเป็น Rat N G U คงเป็นคนที่แดก
โอ
มึง้เพี้ยนเพราะ
ถ้ามึงเป็น rat เอ็น จี ยู นี่แหละเป็นคนที่แดก rat ก็คือหนูนะทุกคน rat อีกความหมายหนึ่งก็คือ คนที่ขายเพื่อน คนที่หักหลังเพื่อน คนที่ฟ้องฟ้องตำรวจอะไรเงี้ย rat อะคนที่หักหลังเพื่อน คนที่แทงข้างหลังเพื่อน แล้วบอกว่าถ้ามึงเป็น rat เอ็น จี ยู เนี่ยจะแดก เอ็น จี ยู ก็คือค่ายเพลงของ One Mil นะครับผม Never Give Up หรือว่า เอ็น จี ยู ในถ้าแปลตรงตัวภาษาไทยก็จะแปลว่างูนะทุกคน งูก็จะแดกหนูนั่นเอง โอ้ my god
ที่แหวกมึงเพี้ยนเพราะยาที่แดกดูลูกตาของมึงที่แหกเห็นมึงเป็นคนที่แอบใครก็บอกมึงเป็นคนที่แสบและถ้าเกิดว่ามึงเป็น
โอ้โห โอ้ย
rat N G U คงเป็นคนที่แดกมึงเพี้ยนเพราะยาที่แดกดูลูกตาของมึงที่แหวกมึงเพี้ยนเพราะยาที่แดกดูลูกตาของมึงที่แหกเห็นมึงเป็นคนที่แอบใครก็บอกมึงเป็นคนที่แสบและถ้าเกิดว่ามึงเป็น
โอ้โห ที่แหวก โอ้โห
rat N G U คงเป็นคนที่แดกภารกิจกูยังไม่เสร็จกูยังต้องตามไปเก็บ
งูที่แดกโอ้โห ย่ อย่
วันนี้กูพอไปเจ็ดที่ไม่เข็ดเพราะยังเป็นเด็กคำพูดของมึงสเลดขอโทษที่กูติดเลทสาวเพลงเหมือนต่างประเทศถ้ากูรวยจะไปต่างประเทศใจมึงกระจอกไม่ต้องบอกก็รู้ว่าทำก็บอกคือสิ่งที่มึงต้อง
อย่ อย่อ
choose bro แม่งจะมาหลอกมึงคิดว่ากูไม่รู้
โอ้ย
bro เรื่องจริงที่ who know จับหนูทุ่มเหมือนจูโด
โอ้โหจับมันหนูทุบอ่ะ
มึงหลุดจากวงโคจรหายไปเหมือนกับพลูโตถึงกูไม่ใช่ผู้ใหญ่แต่คนเขาบอกกูดูโตกูทำมึงว้าวเหมือนครั้งแรกที่มึงไปดูโชว์ให้มึงดูตอนกู
ย่อ ย่อ เอ้ย
grow เพราะว่าสาวมึง too old มึงเพี้ยนเพราะยาที่แดกดูลูกตาของมึงที่แหวกมึงเพี้ยนเพราะยาที่แดกดูลูกตาของมึงที่แหกเห็นมึงเป็นคนที่แอบใครก็บอกมึงเป็นคนที่แสบและถ้าเกิดว่ามึงเป็น
โอ้ สาวมึงทูโอ อ๋อไอ้เหี้ย เอาว่ะ พี เอสแอลเก็บทุกเม็ดว่ะ
rat N G U คงเป็นคนที่แดก
อุ้ย พี เอส แอล แกแบบว่าใส่ความหมายไปเยอะอยู่นะทุกคน หนึ่งสิบทุกคนหนึ่งสิบ เพลงนี้ของ พี เอส แอล Shawtyrokk Remix จริงๆมันมาจากแรปเปอร์ต่างประเทศนะ เพลงเนี้ยเป็น beat remix นะ เพราะหนึ่งสิบได้อยู่นะ
Whoa, Peace out.
แกซ่อนไว้เยอะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
Yeah, yeah, remix. I'm real N G shit man. ไอ้เหี้ยนั่นแม่งบอกจะเหยียบกู มึงไม่คิดอาจจะโดนฉกถ้าเหยียบงูไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้นั่นบอกจะเหยียบกู แต่มึงไม่คิดเหรอว่ามึงจะโดนฉกเพราะว่ามึงเหยียบงู เฮียเอาว่ะ ก็คืองูก็คือ ก็ก่อนหน้านี้นะทุกคน พี เอส แอล อ่ะ ได้โพสต์ story มาบอกว่าทำไมกูถึง diss ยังเจ อ่ะ เดี๋ยวผม ถ้าผมหาเจอเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูนะทุกคน นี่ทุกคน ผมให้ดู ทำไม ทำไม พี เอส แอล ถึง diss ยังเจนะครับ นี่ครับ พี เอส แอล โพสต์ track list ของอัลบั้มตัวเองนะ ก็คือ พี เอส แอล ได้ลง story นะครับผม อ่า เกี่ยวกับ track list ในอัลบั้มใหม่ล่าสุดนะครับผม แล้วยังเจก็ได้ reply story นะมาบอกว่า I'm gonna fuck your whole label up with one drop นะครับทุกคน ก็คือกูแบบว่าจะกูจะคว่ำกูจะคว่ำอ่า label ก็คือค่ายเพลงนะ ค่ายเพลงของ พี เอส แอล คิดว่า พี เอส แอล น่าจะเป็นหนึ่งใน member ของงู Record นะทุกคน งู Record ก็คือของ One Mil ที่มี เอฟ เอส ด้วยนั่นแหละ I'm gonna fuck your whole label up with one drop ก็คือกูจะกูจะคว่ำค่ายเพลงของมึงทั้งหมดด้วยเพลงเดียวของกูอะไรเงี้ย เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกูเหยียบหน้าไอพีทนะทุกคน พี เอส แอล ก็เลยบอกว่าสำหรับใครสงสัยว่ากู diss มันทำไม นี่นะ โยไอ้เหี้ย เจคาเดมี่จริงครับ แล้วดูครับที่ youngj reply story ของ พี เอส แอล อีกทีหนึ่งมา บอกว่า N-word แล้วก็ you the gay one พี เอส แอล ลง story ว่า go outside stop being goofy on internet she gay ก็คือแบบว่าเหมือนยังเจก็ชอบชอบทำหน้าไอ้แบบเนี้ย ชอบทำหน้าไอ้แบบเนี้ย ไอ้แบบเนี้ย ไอ้ของแกนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ แล้วแกก็บอกว่า N-word you the gay one ก็คือ ก็คือด่าแบบ แบบเหยียดคนดำอ่ะทุกคน ไม่ได้ไม่อันนี้คือไม่ได้เบียวคนผิวสีนะทุกคน อันนี้คือการเหยียดคนคนดำนะเว้ยคำเนี้ย มันแปลว่าไอ้ไอ้มืดอะที่แปลเป็นภาษาคนไทยอะแล้วคราวนี้ทุกคนทุกคนลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ ว่ายังเจเป็นคนขาว เป็นฝรั่งขาว เป็นลูกครึ่งฝรั่งขาว คือถ้าเป็นคนเอเชียพูดผมว่ามันอาจจะ soft ไปอีกแบบหนึ่งหมายถึงว่า soft soft ลงกว่าการที่เป็นคนขาวพูดอะเข้าใจปะคือนั่นแหละทุกคนประเด็นคือยังเจคือฝรั่งที่เป็นคนขาวไอ้เหี้ยเพื่อนวันวิวเห็นจะยังไงเนาะนาโต้อะอันนี้โอ้โหอ้าวฝรั่งเราคิดว่าอินเดียโอ้โห bro what the fuck
Whoa,
ฟังต่อฟังต่อทุกคนไอ้เหี้ยผมผมแบบว้าวมากเลย
peace out. Yeah,
ตอนแรกผมไม่ได้คิดอะไรนะเว้ย
yeah, remix. A real N G U shit man.
พอรู้ว่า พอนึกได้คิดได้ว่า
ไอ้เหี้ยนั่นแม่งบอกจะเหยียบกู
ยังเจเป็นคนขาวอ่ะไอ้เหี้ยลืมเลย
มึงไม่คิดอาจจะโดนฉกถ้าเหยียบงูไอ้เหี้ยมึงเพี้ยนเพราะยาที่แดก ดูลูกตาของมึงที่แหวก มึงเพี้ยนเพราะยาที่แดก ดูลูกตาของมึงที่แหก เห็นมึงเป็นคนที่
เพื่อนรักรู้ใจ รู้ใจรู้มือเขาจะเรียกกัน โอ้โห รู้มือ คือใครบอกว่าวันมิวไม่ตอบโต้ครับ อันนี้แสดงว่าไม่ได้ติดตาม Facebook ของวันมิวนะครับ วันมิว วันมิวถึงขั้นอวยพรนะครับ ผมบอกเลยว่า วันมิวไม่ใช่ไม่ตอบโต้นะครับ วันมิวอวยพรให้เลยนะครับ ผมบอกเลย ติดตาม Facebook ส่วนตัวของวันมิวนะครับ รู้ทุกเหตุการณ์นะครับผม วันมิวแกชอบบ่นลง Facebook วันมิวแกแกด่าเลยครับ <laughs> ผมจำผมตามเจแต่ใน ไอ จี ใช่ครับ ไปตาม Facebook นะครับผมอนวัตตีพงษ์นะ แกด่าเลย ด่าแบบอวยพรอ่ะ เดี๋ยวแวะไปดูครับ นี่ผมเปิดให้ดูมา วันมิวบอกว่ากระจอกไอ้เหี้ยเก่งแต่ปากขอให้มึงได้ขอให้มึงโดนนะทุกคน ใครบอก <laughs> ใครบอกวันมิวไม่ไม่ตอบโต้นะครับ แล้วก็บอกว่าวันมิวบอกว่ากูต่อคิวฟ้องต่อเลยได้ไหมอ่ะ ก็คือแบบว่าขอฟ้องต่อจากค่ายของมียูเลยอ่ะ เข้าใจไหมทุกคน <laughs> วันมิวคือต่อแถวฟ้องเลยนะ เนี่ย นั่นแหละทุกคน อ่ะ เดี๋ยวฟัง พี เอส แอล ใหม่อีกทีหนึง แม่งเสือกพิมพ์
Whoa,
N-word อีก ใช่ครับผม
peace out.
Yeah yeah remix
เครื่องมียูนี่จริงไหมกับไดมอนด์อัน นี้ไม่รู้เลย
I'm real N G U shit man ไอ้เหี้ยนั่นแม่งบอกจะเหยียบกู มึงไม่คิดอาจจะโดนฉกถ้าเหยียบงูไอ้เหี้ยมึงเพี้ยนเพราะยาที่แดกดูลูกตาของมึงที่แหวกมึงเพี้ยนเพราะยาที่แดกดูลูกตาของมึงที่แหกเห็นมึงเป็นคนที่แอบใครก็บอกมึงเป็นคนที่แสบและถ้าเกิดว่ามึงเป็น
โอ้โห เยอะตาของมึงที่แฮ เยอะ เยอะ
right N G U คงเป็นคนที่แดกมึงบอกจะเหยียบกูมึงคงโดนฉกถ้าเหยียบงูมึงบอกมึงเกลียดกูแต่กูไม่เห็นมาเฉียดกูโมยอดมาเหยียดกูบอกคนฟังไม่เฉียดกูมึงบอกมึงเปลี่ยนกูผิดใจใครก็เปลี่ยนครูเด็กขออยู่กับมันรออยู่ห้องน้ำแม่งกำกระดออยู่ดีๆก็อยาก
เยอะ โอ้โห โอ้โห เดคออยู่กำมารออยู่ห้องน้ำแม่งกำกระดอนนะทุกคนอันนี้ก็ if you know you know นะครับผมถ้าคุณรู้ก็เราก็รู้กันนะทุกคนห้องน้ำสีฟ้าก็ภาพนั้นนะผมได้เห็นมาประมาณสองอาทิตย์ก่อนที่จะหลุดออกมาขนาดนี้นะทุกคน ผมได้เห็นตอนนั้นมันเป็นอยากดู react ผมไหมตอนเห็นครั้งแรกอะ เดี๋ยวผมดูให้ดูความหมายแฝงแรงจริงครับนี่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 คือ react ของผมนะทุกคน react ของผมตอนเห็นภาพนั้นครั้งแรกเลย นี่ครับใครไม่ทันดูแจ๊สในแมคโดนัลล์คืออะไรครับนี่แหละ ล่าสุด What the fuck แล้วประเด็นคือใส่เพลงซ้ำรอยเลย What the fuck ไอ้เหี้ยเอาขึ้นจอไม่ได้ทุกคนไปดูเอง เอาขึ้นจอไม่ได้ทุกคน ดูเอง ตอนนั้นคนดูไลฟ์ประมาณยี่สิบเว้ย คือผมไม่มั่นใจเว้ยว่ามันคืออะไรตอนแรกอะตอนแรกที่ผมเห็นอะผมเห็นแค่ภาพคนกอดกันในห้องน้ำตอนแรกที่ผมเห็นอะคือผมเห็นแค่คนกอดกันในห้องน้ำเว้ยทุกคน คือ ผมก็ไม่ได้สังเกตว่าไอ้ขวาล่างมันคืออะไรพอมันใส่เพลงทุกคนก็น่าจะน่าจะรู้นะใน ไอ จี เวลาใส่เพลงอ่ะมันจะมีรูปลำโพงอ่ะบังอยู่ มันจะมีรูปลำโพงบังอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วผมอ่ะไม่เห็นตอนแรกผมก็เอ๊ะนั่งชิวๆอ่ะ นั่งชิวๆไปเรื่อย สักพักหนึ่งไอ้เหี้ย คือคือตอนแรกมองไม่เห็นก็เลยแบบซูมดูให้มั่นใจว่าเออใช่หรือเปล่าเพราะว่าเวลาใส่เพลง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 ภาพใน ไอ จี อ่ะไอ ไอรูปลำโพงอ่ะมันจะบังเว้ยตอนแรกผมก็ไม่เห็นผมคิดว่าเออนอนกอดกันเฉยๆโดนแอบถ่ายในห้องน้ำอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นก็เสื้อผ้าก็ยังอยู่ครบไงเข้าใจไหมสักพักหนึ่งไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วก็เลยเป็น react เมื่อกี้แหละที่ทุกคนเห็นเลยก็คือตอนแรกอะผมเข้าไปผมก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าคือ ไอ จี นั้นอะลงแค่ยังเจอย่างเดียวเลยลงทุกอย่างเลยการดูดกงดูดแก๊สในแมคโดนัลล์อะไรเงี้ยลงหมด แล้วผมก็เลยว่า ไม่ได้สนใจล่าสุด
เนี่ย
อันนี้คือตกใจว่าเห็นกอดนะ อันนี้คือตกใจว่าเห็นเห็นแค่กอดนะ อันนี้คือเห็นแล้ว อันนี้คือเห็นแล้ว What the fuck อันนี้คือเห็นแล้วว่าว่ามันมีอะไร เลยมากดเอฟเฟกต์ อันนี้คือเห็นแล้วว่าว่ามันคืออะไร คือวันนั้นประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วที่ผมเห็น แล้วคราวนี้ ไอ จี นั้นก็โดนลบออกไป ตามนั้นเลย ตามที่พิมพ์ พี เอส แอล บอกเลย
บอกมึงเปลี่ยนกูผิดใจใครก็เปลี่ยนครูเด็กขออยู่กับมันรออยู่ห้องน้ำแม่งกำกระดออยู่ดีๆก็อยากมีวออยู่เฉยๆแต่ไม่อยากจะพอเด็กขออยู่กับมันรออยู่ห้องน้ำแม่งกำกระดออยู่ดีๆก็อยากมีวออยู่เฉยๆแต่ไม่อยากจะพอให้มึงนั้นเก็บเอาไปคิดว่ามันไม่แปลกที่กู
เนี่ย ตามที่ พีเอสแอลบอก ย่อ
switch ตอนแรกกูก็ไม่คิดที่จะ diss กูไม่เก็บเพราะเคยเห็นมึงเป็นมิตรมึงไปอยู่กับใครมึงก็
เฮ้ย
snitch
กูไม่เกลียดเพราะว่ากูเคยเห็นเป็นมึงเป็นมิตรว่ะ
ที่กู switch ตอนแรกกูก็ไม่คิดที่จะ diss กูไม่เก็บเพราะเคยเห็นมึงเป็นมิตร
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนแรกกูก็ไม่คิดที่จะดิส กูให้เกียรติเพราะว่ากูเคย กูเห็นเคยเป็นมิตร อ๋อ กูให้เกียรติ อุ้ย พี เอส แอล ให้เกียรติเลยนะ
ตอนแรกกูก็ไม่คิดที่จะ diss กูไม่เก็บเพราะเคยเห็นมึงเป็นมิตรมึงไปอยู่กับใครมึงก็
ย่ อย่อ
snitch เอาไปโมกับแฟนคลับว่ามึง
โอ้โห
rich
มึงไปอยู่กับใครมึงก็ snitch นะทุกคน snitch นี่เป็นคำเดียวกันกับคำว่า rat นะทุกคน ที่เขาใช้เรียก six nine อะ snitch หรือว่า rat ก็คือคนที่ขายเพื่อนให้ตำรวจ คนที่หักหลังเพื่อน คนที่เอาเรื่องเพื่อนไปพูดอะไรเงี้ย นั่นแหละ เขาเรียกว่า snitch ไม่ก็ rat คนที่แทงข้างหลังเพื่อน
คิดที่จะ diss กูไม่เก็บเพราะเคยเห็นมึงเป็นมิตรมึงไปอยู่กับใครมึงก็
โอ้
snitch เอาไปโมกับแฟนคลับว่ามึง
โห
rich เอ จี ยู กูแม่งเผ็ดมึงก็พริก มึงแม่งไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ big I'm caught up to the god N G U we love Young rat he tryna get paid Young J switch up they up
โอ้ โห
N G U come a long way กูไม่มีทางจะ flop กูก็โดดเหมือน frog แต่มึงยังเห่าเหมือน dog
โหอันนี้อันนี้เฟี้ยวจริง
มึงเพี้ยน
กูกระโดดเหมือน กูกระโดดเหมือน frog แต่มึงยังเห่าเหมือน dog โอ้โห frog ก็คือกบ dog ก็คือตามนั้น
ยาที่แดกดูลูกตาของมึงที่แหวกมึงเพี้ยนเพราะยาที่แดกดูลูกตาของมึงที่แหกเห็นมึงเป็นคนที่แอบใครก็บอกมึงเป็นคนที่แสบและถ้าเกิดว่ามึงเป็น rat N G U คงเป็นคนที่แดกมึงเพี้ยนเพราะยาที่แดกดูลูกตาของมึงที่แหวกมึงเพี้ยนเพราะยาที่แดกดูลูกตาของมึงที่แหกเห็นมึงเป็นคนที่แอบใครก็บอกมึงเป็นคนที่แสบและถ้าเกิดว่ามึงเป็น
โอ้โห อันนี้หนักจัด
rat N G U คงเป็นคนที่แดกภารกิจกูยังไม่เสร็จกูยังต้องตามไปเก็บวันนี้กูพอไปเจ็ดที่ไม่เข็ดเพราะยังเป็นเด็ก
ที่แดก โอ้โห โอ้โห
คำพูดของมึงสเลดขอโทษที่กูติดเลดสาวเพลงเหมือนต่างประเทศถ้ากูรวยจะไปต่างประเทศใจมึงกระจอกไม่ต้องบอกก็รู้ว่าทำก็บอกคือสิ่งที่มึงต้อง
เอ้ยกดผิด ย่ อย่อ
choose bro แม่งจะ
ถ้ามึงไม่บอก หุย
ว่าทำ
ไอ้เหี้ยตอนแรกผมฟังผิดว่ะ ตอนนี้
ต่างประเทศใจมึงกระจอกไม่ต้องบอกก็รู้ว่าทำก็บอกคือสิ่งที่มึงต้อง choose bro
อู้ ไม่ต้องบอกว่ามึงกระจอกกูก็รู้โวทำกระบอกคือสิ่งที่มึงต้อง choose โวทำกระบอกเฮียทำกระบอก flow
เทศถ้ากูรวยจะไปต่างประเทศ ใจมึงกระจอก ไม่ต้องบอกก็รู้
ต้องบอกก็รู้โว
ว่าทำกระบอกคือสิ่งที่มึงต้อง choose bro แม่งจะมาหลอกมึงคิดว่ากูไม่รู้
ทำกระบอกคือสิ่งที่มึงต้อง choose โวโอ้โห เฮีย
bro เรื่องจริงที่ who know จับหนูทุ่มเหมือนจูโด มึงหลุดจากวงโคจร หายไปเหมือนกับพลูโต ถึงกูไม่ใช่ผู้ใหญ่แต่คนเขาบอกกูดูโต
โอ้โห
กูทำมึงว้าวเหมือนครั้งแรกที่มึงไปดูโชว์ให้มึงดูตอนกู
ดูโชว์
grow เพราะว่าสาวมึง too old มึงเพี้ย
โห เพราะว่าสาวมึง ทู โอ นะทุกคน ไม่ต้องบอกว่ากูดูโกรนะ แล้วก็สาวมึง ทู โอ นะเฮียก็ใครที่ติดตาม Facebook ยังเจนะผมที่ว่าเรื่องแม่อะเรื่องแม่ของเด็กคนนั้นอะสาวมึง ทู โอ อันนี้ พี เอส แอล พูดถึงคนนั้นหรือเปล่า ที่อายุ สามสิบเอ็ด หรือ สามสิบสอง สาว สาวมึง ทู โอ
โต กูทำมึงว้าวเหมือนครั้งแรกที่มึงไปดูโชว์ให้มึงดูตอนกู grow เพราะว่าสาวมึง too
เพราะว่าสาวมึง ทู โอ สาวมึง ทู สาวมึง ทู โอ มันออกได้สองอย่างอ่ะ เพราะว่า flow มันมาแนวเนี้ย สาวมึง ทู เพราะว่าสาวมึง ทู โอ สาวเปล่า
ว้าวเหมือนครั้งแรกที่มึงไปดูโชว์ให้มึงดูตอนกู grow เพราะว่าสาวมึง too old
เออ มันออกได้สองอย่างอ่ะ สาวมึง ทู โอ สาวมึง ทู โอ เนี่ย มันออกได้สองอย่างเลยว่าซาวหรือว่าสาวมันออกได้หมดเลย เพราะว่าสำเนียง พี เอส แอล เป็นแบบนี้เลยทำกระบอกคืออะไรครับพี่ แชทบอกดิทำกระบอกคืออะไร ก็คือที่บำบัดยาเสพติดที่ทุกคนเคยดูปะผมเคยดูแล้วผม ไอ้เหี้ยกูสาบานเลยชีวิตนี้กูจะไม่ติดยาเสพติดแล้วกูไปบำบัดที่ถ้ำกระบอกเหี้ยไอ้ฟอร์จูนมันพวกกุ้ยสถุนไม่มีงานทำหรือหิวแสงตามไงเป็นไงแล้วเจเจมันเม็ดขึ้น ผมบอกแล้วเฮียแพ้เด็กสิบสามหนักจริง อันนี้จริงครับ ก็คือถ้ำกระบอกก็คือที่บำบัดยาเสพติดนั่นเองที่เลิกยาเออนั่นแหละเขาจะแบบว่าให้โอ้โหแม่งแบบ
มึงว้าวเหมือนครั้งแรกที่มึงไปดูโชว์ให้มึงดูตอนกู
ไปดูโชว์
grow เพราะว่าสาวมึง too old มึงเพี้ยนเพราะยาที่แดก
ทูโอโอ้
ดูลูกตาของมึงที่แหวก มึงเพี้ยนเพราะยาที่แดก
ลูกตาของมึงที่แหวก
ดูลูกตาของมึงที่แหก เห็นมึงเป็นคนที่แอบใครก็บอกมึงเป็นคนที่แสบ และถ้าเกิดว่ามึงเป็น Rat N G U คงเป็นคนที่แดก
โอ้โหหนึ่งสิบผมโอ้โหหนึ่งสิบผมผมให้เก้านะแกซ่อนแบบคำแบบลับๆไว้ในเพลงเต็มไปหมดเลยอะหนึ่งสิบผมให้เก้านะทุกคนแกใช้คำที่แบบว่าเป็นคำที่เหมือนแบบต้องรู้อะต้องรู้ข้อมูลอะถึงจะแบบว่าถึงจะเอ่อรู้รู้ความหมายของแกอะไรเงี้ยคือถ้าฟังธรรมดาเราก็อาจจะฟังผ่านๆไงแต่ว่าถ้ารู้ข้อมูลคือแบบว่ารีมิกจากไหนเหรอเดี๋ยวบอก Shawtyrokk นะของเอ่อ เอส เค เอ Star นะ Shawtyrokk เอส เค เอ Star คนนี้เลยเป็น sound จากแอตแลนตา feat Lil Got It
Hella drug, I double cup. Got hella drug, I double cup.
เนี่ยเฟียวนะผมผมชอบเหมือนกันคนนี้ พี เอส แอล ชอบแชร์ลง story จนผมแบบไปฟัง Shawtyrokk นั่นแหละนะเฟียวเฟียวจริงคนนี้เฟียวจริง ดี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 จริงไปไปฟังเอง ช่วงนี้เขากำลังมานะพวกซาวอะไรพวกนายวิเชียรอะไรพวกเนี้ยซาวอะไรแบบเนี้ยกำลังมา ถ้าเราติดตามอะไรเงี้ยมันได้อยู่หนึ่งถึงสิบให้เก้าเต็มสิบอะของ พี เอส แอล โอเค